ทุยหมอลำเสียงวิหคเจ้าปัญหาว่าซ่านพี่น้อง
ปัญหาจังใด
เสียงวิหคหมอลำเจ้าปัญหาหมอลำที่แบบเป็นไปได้บอที่จะแบบคนมาเบิงหลายขนาดนี้
อืม
ดูถูกดูแคลนมากๆนะคะสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาหนึ่งมื้อเลยนะคะพี่น้องเห็นบอสนกพงศกรเพิ่นเอามาโพสต์ถือว่าเป็นโพสต์ที่เดือดมากๆในปีนี้เลยก็ว่าได้
ค่ะ ถึงจะโพสต์ไปหนึ่งวัน แต่ว่าในการกดไลค์การแชร์การคอมเมนต์
ค่ะ โอ้เยอะ
ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดสำหรับโพสต์นี้ค่ะพี่น้องคะ
คนแชร์หลายร้อยแฮ
อืม
งพี่น้องสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่างานนี้บอสนกพงศกรเอาคิวงานมาฟาดหน้าเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม
เพิ่นบอกว่านี่คิวงานแหกตาเบิงบ่ได้หนังสือเพิ่นว่าจังซี่
อ่า
กับเป็นเรื่องเล่าวนะคะที่มีทาง FC ของหมอลำคณะอื่นนะคะมาคอมเมนต์ ให้ทางเสียงวิหคในทางที่บ่ดี
อืม
บอกถึงเรื่องคิวงานก่อนคำพ้อยก็คือ ปังอีหลีเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หมอลำคณะเสียงวิหค คิวงาน1ถึง29ว่างแค่1วันค่ะ
อืม
เป็นจังไหน
ก็คือเต็มเดือน เต็มเดือนเลยเต็มเดือนเท่านั้นอืม
หลักฐานเต็มเดือนกุมภาเลยค่ะพี่น้องบ่มีมือหยุดมือหย่อน
ค่ะ ค่ะ
มี8กุมภามือหยุดมือเดียว
ใช่
นี่ล่ะอยากให้มาเบิงสำหรับเหตุการณ์นี้ก็ต้องว่าเป็นเหตุการณ์ที่
อืม
หลายๆอย่างมาจากดราม่าหลายๆเรื่องในบัดนี้
ค่ะ
มันมีคอมเมนต์นี้ที่บอสนกอะยอมบ่ได้คือกันนะคะ
อืมสาวเนยเป็นไผสิยอมได้พี่น้องคะมาเว้า
ถ้อยคำที่บ่ดี
ทำลาย ทำลายชื่อเสียงเขาอีหลีเลยกะใช้คำพูดที่แบบโอ้โหรับบ่ได้อีหลีค่ะ
ที่เขาบอกตอนขึ้นต้นแหละพี่น้องว่าทุยหมอลำเสียงวิหคหมอลำเจ้าปัญหา
อืม ค่ะ
ก็คือนี่นะคะพี่น้องเพิ่นเอามาเพิ่นคอมเมนต์นะคะเพิ่นแต่เพิ่นปิดชื่อไว้
อืม
โปรไฟล์นี่ล่ะพี่น้องหันหลังนี่ล่ะผู้ใดก็บ่ฮู้ ขออนุญาตอ่านนะคะ เพิ่นบอกว่าทุย เสียงวิหคเนี่ยนะเก็บบัตรได้ 800,000เก็บบัตรได้800,000
อืม
ฮ่าฮ่ากูอยากขำไปแสดงที่ไหนคนก็ไม่เคยมีไปแสดงที่ไหนก็มีแต่ปัญหาตีกันสนั่นทำลายข้าวของวุ่นวายคนดูวัยรุ่นขว้างแก้ว ขว้างขวดนะคะใส่หมอลำก็ไอ้วงเสียงวิหคนี่แหละฮ่าฮ่าหลงตัวเองชิบหายว่าขายบัตรได้เงิน800,000รวมทุกอย่างอีกเป็นล้าน
อืม
งานก็ไม่ค่อยมีทำมาคุยทุยเอาความจริงมาพูดหน่อย
อ่า โอ้โห ขนาดถ้าว่าแม่นหัวหน้าบ่แม่นคนในทีมงานพอได้อ่านก็ยังศูนย์แทนพี่น้องเออ
ศูนย์ สิว่าจังใด
นับประสาอะไรกับหัวหน้าวงเนาะ
อันนี้ก็มาจากงานที่เพิ่นไปแสดงอยู่ศรีสะเกษที่ว่าเก็บเงินได้800,000นะคะพี่น้องในมื้อนั้น
เออ ค่ะ
บัดนี้ทางบอสนกเนาะเพิ่นก็ได้แบบแคปลงเลยค่ะพี่น้องแล้วก็มาโพสต์ทางเพจ
อืม
นกพงศกรนะคะ
อืม
เพิ่นกะ
แต่ว่าก่อนอื่นกะคำพูดพี่น้องคะคำเว้าอาจจะแบบไม่สุภาพหน่อยกะพี่น้องกะจั่งใดล่ะ
ขอหาแบบ เป็นคำเว้าบ่สุภาพแหน่จักหน่อยล่ะบอสนกเพิ่นก็เว้าแล้วเราก็อยากมาเว้าพี่น้องอ่านให้พี่น้องฟังก็สิมีไทยปนลาวเด้อค่ะพี่น้องเพราะเพิ่นพิมพ์ไทยปนลาว
อืม ค่ะ แม่น
สาวเนยก็สิมาอ่านเป็นภาษาอีสานให้พี่น้องฟังว่าแบบ ก่อนอื่นนกขอใส่คำหยาบกับบักอันนี้นะครับ พอมันถุยน้ำลายใส่ผมเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บักเพื่อนยาก มึงอยากขำระวังมึงขำบ่ออกประมาณนี้นะคะ กูบ่เอานะกระเช้าแบนกูบ่เอานะคำขอโทษก่อนจะพิมพ์มึงรู้เรื่องกฎหมายดีหรือยัง
เออ
บักปึก แล้วใครโยนแบบแล้วไผโยนขวดวุ่นวายขึ้นเวที
อืม
แล้วใครแบบแล้วไผบ่มีงานเออไผบ่มีงาน กูไปงานทุกมื้อเซ็ตผมจนว่าหัวโอกหมดแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
กูเมื่อยจนได้ขอวันว่างกับผู้จัดการให้ได้พัก มึงฮักมึงมักวงใดก็ติดตามวงนั้น มันบ่ผิด แต่มึงอย่าไปพิมพ์ด้อยค่าเขาแบบนี้ มึงเกิดโดนซื่อๆบ่บักปึก เจอกันที่ศาลนะลูกพี่เพิ่นว่าจั่งซี้บักเพื่อนยาก
อืม
แล้วมึงเตรียมคำตอบไว้เลย กูสิถามมึงตั้งแต่เจอหน้าจนถึงเวลากลับ ว่าแม่มึงเอาหยังฝนแขวให้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
สมัครกัดกูได้เจ็บแสบแท้ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ชอบก็อยู่ใครอยู่มัน เสือก
โอ้ บ่อนนกคือ
เข้าใจบ่พี่น้องนั่นแหละค่ะพี่น้องซูนอันนี้กระซูนคือกันนี่
เออ แม่น
แบบ บอกเลยว่าหยาบส่ำนี้ยังน้อยไปสำหรับคำบอกที่แบบ ถือว่าเป็นการหยามเกียรติมากๆในคำว่าทุยนะคะพี่น้อง
ค่ะ ยามเกียรติสุดๆ
เป็นคำที่ต่ำมากๆนะคะคำนี้ขอบอกเลย
แล้วคือแฟนคลับแต่ละคนคือพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าให้ฟ้องอย่างเดียวเสนอการฟ้องแบบฟ้องเลยทั้งการแบบเว้า
ค่ะ ฟ้องอย่างเดียว
มันสามารถทำให้คนอื่นแบบคนที่ไม่ได้ติดตามหมอลำเสียงวิหคหรือคนไม่ได้ดูหมอลำแล้วเข้ามาดูคอมเมนต์นี้อาจเกิดแบบว่าหลงเชื่อ
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดก็ได้แบบเนี้ย
เข้าใจผิดว่าเสียงวิหคน่ะบ่ปังจริงบ่ดังจริง
อืม
ก็เว้าตรงๆว่าเพิ่นอาจจะบ่เคยได้มื้อละ800,000ปานนี้
อืม
คันเพิ่นได้มันก็บ่ผิด
ค่ะ
ซุมคนเฮานะ ดังข้ามมื้อข้ามคืนก็มี
อืม บ่มีหยังมาแน่นอนเนาะค่ะ
บ่มีหยังแน่นอนเลยค่ะสิมาว่า แล้วเรื่องที่ว่าแบบหมอลำเจ้าปัญหามีแต่คนตีกันหมอลำวงใดคนบ่ตีกันเว้ามากันนะตั้งแต่เป็นหมอลำมานี่
อืม อืม ตีกันซูวงแต่อาจจะไม่ได้มีบ่อยอาจจะมีบางครั้งแต่กะซาเบิงหมอลำมาเว้าหมอลำมานี่คือตีกันซูวงอีหลีพี่น้อง
แม่น แม่น เหตุการณ์ตีกันเหตุการณ์หลายๆอย่างมีทุกวงนะคะพี่น้อง
ค่ะ
แค่เสียงวิหคเนี่ย
อืม
ก็มีแต่มันแบบหนักแหน่จักหน่อยที่ว่าเฮ็ดอิหยังแตกก็คนตีกันเฮ็ดอันเครื่องมิกเครื่องหยังเพิ่นแตกอันนี้เพิ่นก็ต้องออกมาโพสต์มันก็เลยเป็นกระแส
อืม
ค่ะพี่น้อง ก็เลยคิดว่ามีปัญหาบ่ คิดว่าเป็นวงที่มีแต่ปัญหาหรือจั่งใดนะคะ อันเรื่องที่ว่าโยนขวดโยนหยังขึ้นเวทีก็บ่แม่นว่ามีแต่เสียงวิหค หลายๆ วงก็มีคือกันนะคะแบบว่าให้เพิ่นจั่งซี้
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าไตร่ตรองดีๆ ก่อนที่จะออกมาพิมพ์
คำเว้านี่ คิดดีๆ ก่อน ก่อนสิออกมา
แม่น
บอกออกมาพิมพ์สู่โลกสาธารณะน่ะ ไม่ใช่ว่าดูแค่ เบิ่งแค่แบบ
อยู่แต่ในคอกกับของน่ะนะ
บ่แม่นสิคอมเมนต์แต่อยู่ในหม่องส่วนเจ้าของ แม่น อันนี้เป็นโพสต์ เป็นคอมเมนต์สาธารณะ ใครก็ตามดี ได้เข้ายูทูบได้หยังเพิ่นก็เห็นเบิดน่ะนะ ได้เล่นเฟซได้หยังก็เห็นเบิด
คือเพิ่นว่านี่ล่ะ มักวงใดก็เบิ่งวงนั้น
ค่ะ
คันบ่มักข่อยก็อย่ามาก้าวก่ายในแบบพื้นที่ของข่อย เจ้าบ่มักเสียงวิหคแม่นบ่ เจ้าก็อย่ามาเม้นติล่ะ เจ้าไปเม้นวงที่เจ้ามักติล่ะ อันนี้บ่ได้พาดพิงถึงวงใดเด้
ค่ะ
แต่หมายถึงว่า เจ้ามีวงที่เจ้ามักอยู่แล้ว แต่ว่าเจ้ามาแบบมาบับวงอื่นแบบนี้นะคะ มันก็บ่ถูกต้องคือกัน แต่ละวงมันหลายๆ อย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้
แล้วก็บอสนกก็มาคอมเมนต์เลยเนาะว่านี่ นี่คิวงาน มึงมาแหกตาเบิ่งว่าซั่น
เออ
บักบ่ได้หนังสือ
คิวงานที่เฮาให้เบิ่งต้นต้นต้นนะคะพี่น้อง ก็คือเต็มเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ
จนเพิ่นแบบขอให้ผู้จัดการแบบขอเวลาว่างให้แบบเดือนละจัก 2-3 มื้อก็ยังดี เพราะว่าหมอลำพี่น้อง มันบ่ได้ว่าแสดงอยู่จังหวัดเดียวซุมื้อแหม พี่ลางมื้อข้าม พี่ลางเทื่อมื้อนี้แสดงอยู่เพียขอนแก่น สารคาม พี่ลางมื้อพู้นข้ามไปกรุงเทพฯ ระยองก็มี
ค่ะ
แล้วรถ
คอมเมนต์คือหลายแฮง
สิอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง บัดนี้คอมเมนต์ก็เดือดพอๆ กันนะคะ
ค่ะ ลางคนก็ว่าให้ฟ้อง ลางคนก็ว่า โอ๊ย บักปึกบ่ได้หนังสือ จะแม่นพิมพ์หยังมา บ่ได้หนังสือคัก นี่แต่ส่วนมากก็ให้กำลังใจบอสนก
กำลังใจค่ะ แบบ
อันนี้แฟนคลับ
พี่เชอรี่พี่คนนี้ก็คือแบบเป็นแฟนคลับตัวยงของเสียงวิหคของน้องอายเลยนะคะ
ค่ะ เพิ่นบอกว่าตั้งแต่ติดตามบอสนกและวงเสียงวิหคมาจะ 5 ปีแล้ว มีโพสต์นี้แหละที่ทำให้บอสนกก็คือแบบเป็นโพสต์ที่พี่เชอรี่แบบมักอีหลี มักแล้วก็แบบชื่นชอบ ใจนะคำเว้าของบอสนกที่เว้าให้บักอันนี้แฮงว่าซั่น ชื่นชอบมาก ถูกใจ โดนใจสุดๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตลอดเวลาเสียงวิหคนั่ง เสียงวิหคเนี่ยเงียบและนิ่ง แบบว่าเหมือนกับนิ่งเงียบเพื่อยอมทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรประมาณนี้นะคะ
บ่ค่อยออกมาแบบโต้ตอบอิหยังแบบนี้
แล้วก็ดีใจที่น้องชายตัวเองออกมาปกป้อง ออกมาปกป้องตัวเอง แล้วก็สะใจที่สุดคือน้องชายคนนี้เอาจริงกับคนที่คิดไม่ดีของวง โอ๊ย คนที่คิดไม่ดีกับวงเสียงวิหค
แม่นค่ะ
ถูกใจดิฉันยิ่งนักแล้ววะพี่น้อง
มันก็ต้องจัดการนะคะพี่น้องทุกอย่างต้องมีเคสตัวอย่าง
แม่น
บ่ซั้นก็สิมีคนมาคอยเม้นคอยว่าแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ค่ะ ก็อยากบอกไว้เลยว่าสำหรับเรื่องนี้โพสต์นี้นะคะ กับบ่มีสิทธิ์นะคะ ที่จะมาว่าเสียงวิหค แล้วก็อยู่ไผอยู่มันซะ อยู่แต่ในขอบเขตกับของ ค่ะ บ่แม่นว่ามาเม้นผู้อื่นแบบนี้ ทุกวง ทุกคณะ ทุกหมอลำ ทุกคน เพิ่นมีสิทธิ์ที่จะมีชื่อเสียง เพิ่นมีสิทธิ์ที่จะดัง มีสิทธิ์ที่จะ เปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา
แม่น
เอ้า
ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเนาะ
แม่น คือมื้อนี้ดังเปรี้ยงปัง มื้ออื่นดับก็เป็นได้
ค่ะ
มื้อนี้บ่มีชื่อเสียง มื้ออื่นกระแส ว่าซื่อมันโลกออนไลน์เนาะ คำพ้อย มันสิแบบเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากนะคะ
นี่แหละพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มีข่าวมาเว้าสู่พี่น้องฟังถึงเรื่องราว นี่แหละ คอมเมนต์ที่
คอมเมนต์ที่มาว่าให้กับเสียงวิหค เอาง่ายๆซะ แล้วในฐานะหัวหน้าวงก็มีหน้าที่ที่จะออกมาเว้าปกป้องวง
ค่ะ
กะของก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว และใช้คำหยาบมันก็บ่ผิดสำหรับคนที่ใช้คำหยาบกับเฮาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องของเราสองคนค่ะเพื่อสิมาอัพคลิปอัพเรื่อง
ใช่ค่ะ อัพเรื่อง เรื่องดีๆ เรื่องข่าวนานาจิตตังนะคะ
ค่ะ
พี่น้อง ก็อยากพี่น้องได้ติดตามเฮาแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ